ให้เป็นเบาหวานบ้างเอง พี่กูฟ้า ตายแล้วเป็นเบาหวานเขาไม่ให้กิน อีสันศึกษามาแล้วค่ะ ว่าถ้าเป็นเบาหวานเนี่ยให้กินมะเดื่อแม่บอกเลย ถูกต้องเป็นเบาหวานคนเดียวเอาไปเลยหนึ่งลูก พี่จะกินผลสีดำหรือผลสีเหลืองครับอันนี้ผมให้ ถ้าใครอยากเป็นเบาหวานหรือเปล่านะ เอาพี่เอาเอาผลไหนเลือกเลยผมให้เลือก เลือกเลย พิเศษพิเศษคนพิเศษ ไม่ต้องว่าพี่ บอกอย่างนั้นหรอกครับมันบ่นแน่ พี่เชื่อผมนะ ถ้าสมมุติว่าพี่มีโอกาสพี่ไปหามาซื้อไปพี่ไปหาซื้อที่ไหนก็ได้ต้นมันเอามาปลูกไว้สักต้นไม่จำเป็นต้องมาซื้อของผมของผมมันแพง นี่มีอ่ะ โธ่เจ้ากำ เบาหวานเจ้ารักบ่ได้ พี่พี่ครับ ต้นนี้ผมขอยังไม่พี่ก็ได้ไหมครับ ต้นเนี้ย ได้ไหมครับได้ไหม ให้ให้ให้พี่เองเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเลย
เฮ้ยพี่อยู่ตำบลอะไรเนี่ยทำไมพี่ถึงน่ารักขนาดนี้เนี่ยขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
สุดยอดสุดยอด ปลูกนี่ปลูกธรรมดานี่แหละค่ะ
พี่ปลูกพิเศษก็ได้ครับผมแต่ไม่ต้องใส่พริกป่นนะฮะ แบ่งกันเลยพี่ พี่ปลูกนะ สูตรการปลูกง่ายๆขี้วัว แล้วก็ดิน เออไม่มีพี่ก็หาได้แต่ว่าขี้วัวไม่ เออผมก็เลยบอกถ้าพี่บอกไม่มีผมจะเอาขี้วัวมาให้อีกลูกนี้ นี่ที่ใส่ขี้วัวผสมกับดิน